บริษัท Boeing ผู้ผลิต B-17 Flying Fortress เครื่องบินทิ้งระเบิดที่เป็นหนึ่งในอิมเมจอันแข็งแกร่งของอเมริกาในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ครับ ซึ่งแน่นอนครับความสำเร็จของ Boeing ทำให้แต่ก่อนเนี่ยไม่ว่าใครๆก็อยากจะนั่งแต่เครื่องบินของพวกเขา แต่ในปัจจุบันครับเครื่องบินของ Boeing กลายเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้คนขวัญผวา จากเหตุการณ์เครื่องตก 2 ครั้งติดของเครื่องบินรุ่น 737 max ครับโดยครั้งแรกเนี่ยเป็นสายการบิน Lion Air ครับ เครื่องตกในอินโดนีเซียเมื่อเดือนตุลาคมปี 2018 แล้วอีก 5 เดือนต่อมาเนี่ย 737 max ของสายการบิน Ethiopian Airlines ครับ ก็ดิ่งลงสู่พื้นหลังจาก take off ได้ไม่นาน ทำให้หลังจากนั้นครับ ในเดือนธันวาคม 2019 ครับ เดนิส มุยเลนเบิร์ก CEO ของ Boeing เนี่ยก็ถูกปลด แล้วต่อมาในเดือนมกราคม 2020 Boeing ก็ประกาศหยุดการผลิต 737 max ก่อนที่จะกลับมาผลิตอีกครั้งในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม 2020 ในจำนวนที่ลดลง ซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนั้นไม่มีใครอยากเดินทางไปกับ Boeing อีกแล้วครับต้องพูดอย่างนี้ครับ ตอนที่ผมหาข้อมูลเรื่องนี้เนี่ยผมก็สงสัยว่าทำไมบริษัทที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานอย่าง Boeing เนี่ยถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ ซึ่งพอได้ย้อนไปมองอดีตเนี่ยก็พบว่าความชิบหายของ Boeing เนี่ยมันเกิดขึ้นตอนที่พวกเขาเนี่ยต้องการเอาชนะ Airbus A320 neo ครับ โดยพูดรวบๆก็ประมาณว่า Airbus A320 neo เนี่ยห้องโดยสารดีกว่า เครื่องทันสมัยกว่า แล้วก็ประหยัดน้ำมันกว่าด้วย จนทำให้ Airbus เนี่ยได้รับการสั่งจองเครื่องบินจากสายการบินต่างๆ สูงสุดเป็นประวัติการเลยทีเดียว ซึ่งพอ Boeing เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็อยู่เฉยไม่ได้แล้วครับ ก็เลยสั่งการให้เอาเครื่องบินเก่าอายุร่วม 50 ปีอย่างเจ้า Boeing 737 เนี่ยมาโมเครื่องใหม่ให้ไฉไลเทียบเท่ากับ A320 neo ให้ได้ โดยทาง Boeing เนี่ยเขาก็ได้ปิ๊งไอเดียดีๆ มาเรื่องหนึ่งครับ ก็คือเขาเนี่ยจะติดตั้งเครื่องยนต์ขนาดใหญ่รุ่นใหม่ใต้ปีกของเครื่องบินโบราณลำนี้ ซึ่งก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าเครื่องยนต์ใหม่เนี่ยมันใหญ่ครับ ส่วนทางกับลำตัวของเครื่องบินครับที่เล็กแล้วก็เตี้ยด้วย ขืนยัดเข้าไปเนี่ยเครื่องยนต์ก็ได้ลากพื้นพอดี ซึ่งวิศวกรเนี่ยเขาก็เลยแก้ปัญหาครับด้วยการยกเครื่องยนต์ให้สูงขึ้น แล้วก็ขยับไปข้างหน้านิดนึง จนอยู่ในระดับใกล้เคียงกับปีกของเครื่องบินเลย ซึ่งการทำอย่างนั้นครับก็ส่งผลให้อากาศพลศาสตร์ของปีกมีการเปลี่ยนแปลงครับอันตรายโคตรๆโดยตอนนั้นเนี่ยมีทางแก้อยู่ 2 ทางครับ 1 คือออกแบบปีกใหม่ 2 ก็คือใส่ระบบ MCAS เข้าไปครับซึ่งไอ้ระบบ MCAS เนี่ยเป็นหนึ่งในระบบควบคุมการบินอัตโนมัติสำหรับใช้ควบคุมองศาการเชิดหัวของเครื่องบิน โดยการกดหัวของเครื่องลงด้วยการปรับแพนหางดิ่ง แต่ปัญหาเนี่ยก็คือไอ้ระบบเนี้ยมันพังง่ายมาก ซึ่งทางแก้ 2 ทางนี้เนี่ยเราก็เดาได้ไม่ยากครับว่า Boeing เนี่ยเขาจะเลือกอะไร แน่นอนครับว่า Boeing เลือกข้อ 2 ครับ ใส่ระบบ MCAS เข้าไปในเครื่องบินรุ่น 737 max แล้วประเด็นก็คือ Boeing เนี่ยไม่ได้ใส่ข้อมูลว่าเครื่องบินมีระบบ MCAS ลงไปในคู่มือด้วย ซึ่งก็เดาได้ไม่ยากครับ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่อยากเสียเวลา train นักบินใหม่ทั้งหมด พูดง่ายๆก็คือ Boeing ปิดบังการมีอยู่ของระบบ MCAS นั่นเอง แล้วเรื่องสลดที่ผมจะบอกก็คือไอ้ระบบ MCAS นี่แหละครับที่เป็นสาเหตุให้เครื่องบินตก ส่งผลให้ FAA สำนักงานบริหารการบินแห่งชาติสหรัฐ สั่งหยุดการบินของ 737 max ทันที 20 เดือน เนื่องจากวิเคราะห์แล้วครับว่าเหตุการณ์รุนแรงทั้ง 2 ครั้งนั้นมีความคล้ายคลึงกันอย่างมาก เพราะมันมาจากระบบ MCAS ที่ Boeing พยายามปิดนั่นแหละครับ ซึ่ง Boeing เนี่ยก็ปิดมิดถึงขนาดที่ว่า FAA เองเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยครับว่ามันมี MCAS อยู่ใน 737 max ด้วยมาถึงปัจจุบันครับเมื่อเดือนมกราคมปี 2024 ที่ผ่านมานี่เองครับวิบากกรรมของ Boeing ก็ยังไม่จบครับประตูเครื่องบินของสายการบิน Alaskan Airlines เนี่ยได้หลุดออกกลางอากาศเล่นเอาผู้โดยสารเนี่ยเหวอกันทั่วหน้าว่าประตูเนี่ยมันหลุดง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะแต่ความฉาวของ Boeing ก็ยังไม่หมดแค่นี้ครับ ถ้าใครตามข่าว Boeing มาบ้างเนี่ยก็จะเคยเห็นว่าเมื่อปี 2019 เนี่ยอดีตผู้จัดการฝ่ายคุณภาพของบริษัท Boeing ที่ชื่อว่าจอห์นบาร์เน็ตเนี่ยเขาก็ได้ออกมาพูดทำนองเปิดโปงนะครับว่าบริษัท Boeing เนี่ยจงใจใช้ชิ้นส่วนที่ไม่ได้มาตรฐานมาผลิตเครื่องบิน แถมระบบออกซิเจนในเครื่องบินเนี่ยก็มีปัญหา จนทำให้หน้ากากออกซิเจนกว่า1ใน 4 บนเครื่องเนี่ยอาจใช้การไม่ได้ในกรณีฉุกเฉินด้วย แล้วไหนจะความรีบร้อนในกระบวนการผลิตอีกที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเท่าที่ควรเลย ซึ่งจอห์นบาร์เน็ตเนี่ยเขาก็ย้ำด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยแจ้งเรื่องนี้กับผู้จัดการแล้ว แต่ก็ไม่เห็นมีการแก้ไขอะไรสักอย่างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับทาง Boeing เนี่ยก็ออกมาปฏิเสธทันทีนะครับทำนองว่าเราเนี่ยไม่มีทางทำอย่างนั้นแน่ๆทำให้หลังจากนั้นครับบาร์เน็ตก็ต้องสู้กับคดีกับ Boeing มาโดยตลอด โดยเขาเนี่ยบอกว่าบริษัท Boeing เนี่ยสร้างความเสียหายให้กับอาชีพการงานและก็ชื่อเสียงของเขา โดยเมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2024 ครับบาร์เน็ตก็มีกำหนดการไปให้ปากคำแล้วก็ส่งหลักฐานเพิ่มเติม แต่ปัญหาก็คือเขาเนี่ยก็ไม่ได้เดินทางไปให้ปากคำตามเวลานัด ซึ่งก็มีข่าวตามมาครับว่าในวันเดียวกันนั่นเองครับตำรวจพบว่าบาร์เน็ตเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในรถของตัวเองที่ลานจอดรถของโรงแรมแห่งหนึ่งในชาร์ลสตันเคาน์ตี้รัฐเซาท์แคโรไลนาแถมผลชันสูตรเนี่ยก็ไม่เจออะไรด้วยไหนจะเหตุการณ์ล่าสุดครับที่โจชัวดีนอดีตพนักงานของ Spirit Aerosystem ที่เป็นบริษัทลูกของ Boeing ก็ป่วยกระทันหันแล้วก็เสียชีวิตในวันที่ 30 เมษายนนี่เอง ซึ่งก่อนที่เสียชีวิตครับโจชัวดีนเนี่ยก็ได้ยื่นเรื่องไปยัง FAA บอกว่าพบข้อบกพร่องในการผลิตส่วนประกอบของ 737 max ซึ่งพอเรื่องมันแดงขึ้นเนี่ย Spirit Aerosystem ก็ไล่โจชัวดีนออกจากการเป็นพนักงานทันทีครับแล้วจากคำสัมภาษณ์ของคนรอบตัวเนี่ยเขาก็ว่ากันว่าปกติแล้วโจชัวดีนเนี่ยเขาก็สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีครับแต่อยู่มาวันหนึ่งครับกลับต้องมาใส่เครื่องช่วยหายใจจนปอดอักเสบแล้วก็ติดเชื้อสแตฟฟิโลคอคคัสจนเสียชีวิตอย่างรวดเร็วยังไงก็ตามครับการเสียชีวิตของจอห์นบาร์เน็ตกับโจชัวดีนก็ดูมีมูลที่น่าสนใจในการโยงใยเรื่องฉาวๆของ Boeing ได้แต่ในทางกลับกันครับการเสียชีวิตของ2คนนี้เนี่ยก็อาจจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับ Boeing เลยก็ได้คิดซะว่าฟังไว้เป็น fact ก็แล้วกันนะครับจากนี้ก็ต้องมาดูกันต่อไปครับว่าทาง Boeing เนี่ยเขาจะเอายังไงต่อถ้าท้ายที่สุดแล้วยังแก้ปัญหาคุณภาพกากๆของเครื่องบินตัวเองไม่ได้เชื่อเลยครับว่าในอนาคตอันใกล้บริษัทก็อาจจะเจ๊งได้ง่ายๆเช่นกันแล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าเรื่องนี้มันแปลกไหมหรือมองว่ามันไม่มีอะไรในกอไผ่เลยคอมเมนต์มาคุยกันดูครับเฮ้อวันนี้ผมมาตึงจัดเลยดึงหน้าจนเมื่อยไปหมดแล้วโอเคขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ฮัลโหล 2024 ปีนี้ Clearance Sale ลดสูงสุด 75%และเข้าร่วมมากกว่า 40 แบรนด์ เฮ้ย เยอะไปปะ แอบกระซิบนะคะว่ามี 511 คอนดอร์แล้วก็วิกทอสด้วย เริ่ม 15 มีนาคม ไปจนกว่าสินค้าจะหมดทุกช่องทางที่ขึ้นตามนี้เลย ไป